สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็ พามาชมสวนค่ะ บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะ มัวแต่ปลูกผักอยู่ค่ะ ย้ายต้นหอม แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆเนี่ยล่ะค่ะสิพาย่างเบิ่งย่างชมผักที่ปลูกนะคะ เห็นบ่คะ ด้านหลังก็มันปลูกเทื่อหลังมื้อนี้ปุ๋ยก็ย้ายปลูกข้างๆนั่นล่ะค่ะข้างหลังปุ๋ยนี่ล่ะ แต่ว่าบรรยากาศทรงคือหน้าหนาวสิเข้าแล้วนะคะเพราะว่า อันยามค่ำๆยามแลงๆอ่ะมันอากาศมันเย็นสองมื้อแล้วค่ะ แต่ก็บ่รู้คือกันล่ะ แต่ว่าที่แน่ๆหิมะมันมักสิลงตอนประมาณเดือนตุลาค่ะ ถ้าอากาศปกตินะตุลาพฤศจิกาค่ะ แต่ถ้า อ่า ฤดูกาลไม่ถูกนะคะ <laughs> ไม่ถูกฤดูกาลมันอากาศสิสิอาจสิตกก่อนนะคะ แต่ว่าบักเขือเทศมันน่าสิทนอยู่ค่ะมันสิทนทนถึงเดือนประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานี่ล่ะค่ะ เพราะว่าของคนอื่นเขาก็เอ่อ คือเขาปลูกตามเวลาของอากาศของอยู่นี่ค่ะเขาเจ้าก็ยังบ่ทันมีหน่วยอยู่ยังบ่ทันอ่ายังบ่ทันสุกกันค่ะแต่ว่าที่ปุ๋ยปลูกปุ๋ยปลูกก่อนนะคะปลูกก่อนคนอื่นเขาหม้องนี้นะคะหม้องโซนนี้นะคะ ของปุ๋ยก็สิมีหน่วยแล้วก็สุกแล้วนะคะ สุกเป็นบางหม้องแล้วค่ะ สุกเก็บกินเรื่อยๆค่ะเก็บเทื่อละหน่วยสองหน่วยเนาะก็ญ้อนว่าหน่วยมันใหญ่ มันก็ เก็บแค่เทื่อละสองหน่วยก็พอยามเราเฮ็ดสลัดค่ะ คะน้านะคะคะน้ายักษ์เห็นบ่คะ เดรสนะคะ หน้าตามันก็สิเป็นจั่งซี้เลยค่ะสิบ่มีดอกสิบ่สิบ่มีดอกคือดอกกะหล่ำหรืออ่าเป็นหัวกะหล่ำบ่ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้มันก็คือหน้าตาจั่งซี้ล่ะค่ะคือคะน้าคะน้าบ้านเราเลยเพียงแต่ว่ามันสิใหญ่ค่ะยามมันใหญ่นี่ ปกติอยู่นี่เขามักเด็ดเป็นใบๆค่ะเป็นก้านๆมันแหม อันอันเอาไปขายค่ะ แต่ว่าปุ๋ยปลูกปุ๋ยบ่ได้ย้ายบ่ได้ย้ายปลูกค่ะปุ๋ยเอา กินจั่งซี้เลยค่ะยามอยากก็หักหักเอาเลยเลยบ่ได้ย้าย เด็ดแต่อ่อนๆมันเนาะแล้วก็ให้มันป่งใหม่ บ่ถอนราก ซูมอีกเล็กน้อย <laughs> เบิ่งบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามแลงนะคะ บักถั่วแป๊บเด้อนี่บักถั่วแป๊บ เห็นยอดมั้ยคะบ่คะบักถั่วแป๊บ ยังบ่ทันได้ว่างเฮ็ด ต้องหาไม้นั่นล่ะมาเฮ็ดแนวให้มันขึ้น เห็นเขาเจ้าว่ามันสิหน่วยตอนประมาณเดือนตุลาเดือนพฤศจิกา แต่ว่านะฝนมันสิเอ้ยบ่แม่นหิมะสิลงก่อนบ่จักนี่จักสิได้กินบ่แต่ว่ามันก็เริ่มใหญ่แล้วนะแต่ว่ายังบ่ทันมีดอกค่ะ หลังจากปลูก ปลูกต้นหอมแล้วก็ เก็บบักถั่วคือกันค่ะ เก็บแล้ว ได้คุหนึ่ง คุบ่เต็มดอกค่ะ เพราะว่าเก็บแถวเดียว เมื่อย <laughs> เพราะว่าเก็บแล้วก็ต้องไปเด็ดเนาะ เอาไปแช่อีก เก็บบักเขือเทศสองสามหน่วยอีกนะปุ๋ยมื้อนี้ เห็นบ่คะ เขียวขจีบ่ สวนผัก เขียวขจีมากเลยแม่นบ่คะ มันกำลังงามค่ะ งามเนาะ มายามใดก็บรรยากาศก็สดชื่นคือเก่าค่ะ เห็นการเจริญเติบโตของผักเจ้าของปลูกเองค่ะ ต้นหอมหัวก็ใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าอันหัวน้อยๆนั้นเป็นสีแดงกำลังใหญ่อยู่ แต่ว่า อันกระเทียมเขาเอิ้นหยังกระเทียมหอมบ่คะจ๊ะ กระเทียมหอมป่วยโร ช่วงนี้มันก็คือหน้าปลูกของมันนี่ล่ะ บ่ช้าปานใดดอกเพราะว่ามันทนหนาวอยู่ค่ะ แต่ปุ๋ยมีพันธุ์หลายหลายปุ๋ยก็เพิ่งตะลกถอนไปได้แถวหนึ่งนะ ประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบต้นเนาะ แล้วก็ในร่วงข้างในนี่อีกเยอะแยะไปหมดเลย ต้อง พรวนดินอีกแล้ว เพื่อที่จะย้าย เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ถอนกินเรื่อยๆค่ะ ถอนกินแต่เดะแต่มันใบกระเตาะนี่ล่ะค่ะ เห็นแสงแดดบ่คะ เห็นบ่ แสงกำลังส่องเลยค่ะ นี่ขนาดบรรยากาศสามทุ่มครึ่งนะ แสงแดดยังจ้าขนาดนี้ ยามเข้าสวนต้องเข้ายามเวลานี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามา มาแต่เช้าแป๊บเดียวแดด อู้ย แดดยามเช้าร้ายแรงมากเลยค่ะ ผิวเกรียมไปหมดเลยค่ะ <laughs> หาความสวยบ่พ้อเลย เกรียม เกรียมแดดนั่นแหละ เพราะว่าครีม ครีมกันแดดก็บ่ได้ทาดอกค่ะ เดี๋ยวรอหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาวมันก็อบอ้าวคือเก่านั่นล่ะ แพ้ สิว สิวมักขึ้น จักเป็นหยัง อยู่เมืองไทยบ่มีสิว มาเมืองนอกนี่สิวขึ้นเต็มเลย สิทาหยังสิใช้หยังก็ต้องนู่นแหล้วร้านขายยา ของมียี่ห้อนี่บ่ถูกนำใบหน้านะคะ สงสัยมันมักแต่ซองละสิบบาทนะ สิบห้าบาทบ้านเฮาว่าจักเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ครีม <laughs> เดี๋ยวจะซูมผักให้ดูนะคะ นี่นะคะ ซูมจะซูมให้เบิ่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากต้นมะเขือเทศก่อน เลยดีกว่าเบิ่ง มะเขือเทศนะคะ อู้ มองนี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ใส่ มันติด นี่ค่ะ ตัวนี้ หน่วยบักไง บ่ พันธุ์นี่เป็นตาเอาเก็บพันธุ์ไว้อยู่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นตองมาเต็ดอิตาลีนะปุยว่า เอ้ตอมาเต็ดเนกรา ซื้อมันค่ะ สเปนเอิญปุยจะเอาพันธุ์มันไว้อยู่ นี่ผักบุ้งถ้าตัดมันกระปงเลยเห็นปะคะ ผักชี ผักชีสเปนนี่แหละ เป็นลิคิล ประเทศอื่นเขาก็เอิ้นต่างภาษาไปนะคะ แต่ความหมายมันเป็นภาษาไทยก็คือผักชีนะคะ อันนี้คือบอกไว้นะคะ <laughs> รู้สึกว่าอังกฤษก็เอิ้นพาสลีย์หรือเปล่า พาสลีย์ อิตาลีก็เอิ้นคล้ายๆกันเนี่ยประจักษ์ แต่ละประเทศมันเอิ้นบ่คือกันนะคะ แต่ที่ชัวร์เลยคือ เปริคิลสเปนค่ะ ดอกก็เยอะแยะเลยนะคะ ฟักทองมันมีหน่วยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะ มาซูมให้ดูค่ะ มือใดที่สิแกงนะคะ อยากแกงส้มอยู่ค่ะ เพิ่นว่ากุ้ง กุ้งมันหมดค่ะ ยังไม่ทันได้ไปจ่ายตลาดค่ะ เห็นบอตะไคร้ปุ้ยเป็นกอกอเลยนะคะ ปุ้ยมาปักตะไคร้ตอนกลางเว็นนะคะ <laughs> ตอนปุ้ยได้พันธุ์มันมาใหม่ๆนะคะ เบิ่งมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่แหละมันมาคุ้มต้นอันนี้ปุ้ยหมดเลยนี่ ผักขมนะคะ มีแต่แนวมันหมดเลยล่ะ ก่อตะไคร่ปลูกงามอยู่เด้อล่ะ เนี่ย เยอะแยะอยู่ เพียงแต่ว่าปัญหาที่ มันเกิดขึ้นก็คือ ต้นบักเขือเทศนั่นแหล้ว มันเฟียมาเยอะแยะเลยค่ะ มัน หน่วยมันก็เยอะด้วยนะ บ่แม่นแค่ว่ามันเฟียเล่นเฟียหัวซื่อๆนะหน่วยมันเยอะเลยนี่บักเชอรี่นี่ ข้างใต้ข้างใต้มันก็เริ่มสุกแล้ว มันปงกว่าหมู่ อันนี้คือผักชีไทยบ้านเราเองนะคะ ปุ๋ยปลูกนะคะ <laughs> เดี๋ยวล็อตนี่นะคะ ถ้ามันสูงใหญ่นะคะ ปุ๋ยก็สิถอนเลยค่ะ ถอน เก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่า ยังบ่ทันได้ถอนรากผักชีเก็บไว้จักเถื่อ บางหันปลูกงามงามหลายหม่องก็บ่ได้ถอนมันไว้ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์หมด พันธุ์ก็ยังบ่ทันแก่ดีหรอก ก็เลยยังบ่ทันได้เก็บ แน่นอนนี่บักเขือเทศนี่ ซูม ใหญ่มากนะคะ เป็นคิลนะคะ เป็นคิล มีแต่เป็นคิล เห็นบ่ที่ปุ๋ยตัดนะ มันเริ่มปงมากแล้วนะคะ ปงใหม่แล้วนะคะ มันก็เริ่มงามขึ้นกันนะคะ เห็นบ่คะ ปลูกครั้งเดียวกินได้ทั้งปีค่ะ ถ้าเราดูแลอย่างดีนะคะ พี่น้องคะ เริ่มใจโตแล้วค่ะ ใบ โหระพา มันบ่แม่นพันธุ์ของบ้านเฮานะ เป็นพันธุ์ของเมืองนอก กินมันก็แม่นอยู่ ดมกลิ่นมันไปมาคือใบแมงลักเลยเลย เนาะ อีหลีตัวนี้ หรือว่าเราจะไม่เคยได้กิน <laughs> พวกโหระพาใบแมงลักนานแล้วเลยจำสับสนนะคะ ลมค่ะ เห็นบ่ มันพลิ้วไหวนะคะ ผักเฮา เห็นหัวมันบ่ หัวหอมนะคะ เห็นบ่ พอมันมีหัวใหญ่หัวมันก็สีนูนขึ้นมาข้างเทิงพื้นดินนะคะ อันนั้นก็ ต้นนี้มันจะเป็นคะน้านะ แต่ว่ามันจะเป็นคะน้าแบบมีดอกหัวน้อยๆค่ะ บักทั่วปุ๋ยเก็บแล้วนะคะ แต่ว่าดอกมันยังเยอะค่ะ เห็นบ่ ข้างใต้กับใต้ดอกเยอะแยะค่ะ นี่เห็นบ่คะปุ๋ยใหญ่ปลูกใหม่ค่ะต้นหอมหอมหอมหัวใหญ่นะคะ หอม หอมสีแดง หอมเปรย์ละ นี่ไงคะพันธุ์ที่ปุ๋ยว่านี่ ป้วยรูนะคะป้วยรูกระเทียมหอมนะคะ เห็นบ่คะ กำที่มันอยู่กระจุกกระจุกนี่กำหนึ่งนี่ได้เป็นยี่สิบหัวผุนได้นี่ เห็นบ่คะ บางหันนี่ปุ้ยกระท้อนเอาจากมองนี้ล่ะค่ะไปปลูกกระจุกเดียวหนึ่ง เห็นไหมคะหัวหอมนะคะ นี่ไงหอมที่ปุ๋ยว่า คือปุ๋ยต้องง่ายมันอยู่ติดติดกันเยอะเป็นสิบต้น ว่าสั่นหัวมันก็สิบ่ใหญ่ค่ะ นี่ บักทั่ว เห็นบ่คะ ทางนี้ปุ๋ยยังบ่ทันได้เก็บไง เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเก็บถ้าว่างนะ เยอะแยะค่ะเห็นบ่ แช่ตู้เย็นจนจะเต็มตู้หมดแล้วค่ะ หมากแรดิชนี่ก็ ปุ๋ยว่าปุ๋ยปลูกบ่เกินยี่สิบมื้อนะ บางหัน มันขึ้นไวๆแล้วก็มันก็เป็นหัวค่ะ เบิ่งนี่หัวยังไงอยู่นี่ หลากสีเห็นบ่สีแดงสีเหลือง เป็นตาต้มกะจับฉ่ายเนาะ กะหล่ำนะคะกะหล่ำ ปุ๋ยทาให้มันบานออกเห็นบ่มันเริ่มบานออกแล้ว เพราะปุ๋ยไม่กินดอกหัวกะหล่ำนะ นี่มันก็เริ่มบานออก ตอนนี้มันเริ่มบานออกเกือบหมดแล้วค่ะนี่ ถ้ามันบานออกหมดมันก็กลายเป็นคะน้ายักษ์นะคะ <laughs> นี่อย่างตัวนี้มันยังบ่ทันบานนี่หัวมันแข็งอยู่ เป็นตาเอาไปเฮ็ดอิหยังก็ เอาไปพัด เห็นบ่พันน่ะ พันผักชีนะคะเบิ่ง อ่อนบ่ เยอะแยะค่ะนี่ ไม่หวาดไม่ไหวนะคะนี่ นี่จริงๆแล้วตรงนี้ก็แห้งแล้วนี่ สามารถเก็บได้แล้วอันนี้นี่มันแห้ง แต่มันก็ยังทันแห้งทั่วถึง เอาไปโขลกสะ โขลกมักไก่ก็ได้ ดูนะคะ มันเลื้อยไปบนนั่นแล้วค่ะ ต้นฟักทองนะคะ อืม จะให้ดูนะคะ นี่ไงคะที่เก็บแล้วนะคะ เก็บแค่นี้แล้วค่ะ มะเขือเทศ เอาไปชิม ว่ามันหวานบ่ เก็บไปลังละสองหน่วย แฟนปุ๋ยเห็นบ่ได้เด้นี่ เห็นปั๊บเก็บปั๊บเลยแหละบักพริกนี่ พริกปาปริก้า นี่ไงคะหน่วยมันสุก มีอยู่จักหน่วยหม้องนี้ อืม มันสุกแล้วเราก็ต้องเก็บ มันเป็นแฝด นี่ หมากเชอรี่ มันสุกแล้ว มีแต่หมองมันนี่ล่ะ หน่วยบักเขือเทศ โอ้ย ถ้ามันสุกพร้อมกันนี่กินบ่หวาดไหวค่ะ เบิ่ง หลากหลายสายพันธุ์ บ่บักพริก พริกปาปริก้านะคะ เบิ่ง มีทุกต้นหน่วยนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังพามาซูมเบิ่งใหม่นะคะ เห็นบ่ป่วยโร กระเทียมหอม ต้นกระเทียมหอมยามมันใหญ่จั่งซี้ล่ะ ถ้าผู้ใดมักไปกินฮาจิบังร้านญี่ปุ่น หอมตัวนี้ล่ะค่ะ ที่เขาซอยใส่ให้กินนะ โรยหน้า ต้นตัวนี้แหละ บ้านเราเอิ้นหอมญี่ปุ่น แต่ว่าอยู่นี่มันคือกระเทียมหอมนั่นล่ะ ที่เขาเอิ้นกันป่วยโร โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปุ๋ย